รับคำท้าร้านอาหารกินหม่าล่าเสียบไม้เยอะที่สุดในชีวิตนะครับเมนนี้นะครับบอกว่าเห็นคุณเต้ยเคยบอกในไลฟ์สดว่าชอบทานหม่าล่าเสียบไม้นะครับทางร้านเจ้าชาย BBQ อยากท้าคุณเต้ยมากินที่ร้าน 100 ไม้นะครับถ้าคุณเต้ยทานหมดทางร้านให้ทานฟรีเลยค่ะจัดไปเลยครับผมวันนี้ผมก็มาอยู่ที่ร้านเจ้าชาย BBQ แถวๆพันนกตัดใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะครับเป็นหนึ่งในคำท้าร้านอาหารที่ผมตอบตกลงอย่างไวนะครับเพราะว่าเป็นคนที่ชอบทานหม่าล่าเสียบไม้จริงๆนะครับแต่ก็ยังไม่เคยทานถึง 100 ไม้นะครับมากที่สุดที่เคยกินได้ก็น่าจะประมาณ 40 ไม้นะครับก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าตัวเองจะกินไหวหรือเปล่ามาถึงทางร้านเขาก็จัดเตรียมหม่าล่ามาให้ผมนะครับจะบอกว่า 100 ไม้นี่มันเยอะกว่าภาพในหัวที่ผมคิดไว้เยอะพอสมควรเลยนะครับไม่ใช่งานง่ายๆแน่นอนนะครับก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าผมจะกินได้ไหวหรือเปล่านะครับคลิปนี้ผมก็จะจับเวลากินไปด้วยนะครับตอนนี้ผ่านเวลาไป 7 นาทีแล้วก็กินได้ประมาณ 30 ไม้นะครับช่วงแรกๆนี่คือยังฟินกินเพลินมากๆนะครับหม่าล่าเสียบไม้ของที่ร้านนี้เขาจะย่างและทาด้วยซอสตามโรยๆผงหม่าล่ามาแบบพอดีพอดีนะครับแต่มีความเค็มๆนัวๆหอมกลิ่นหม่าล่าแล้วไม่เผ็ดมากสามารถกินได้เรื่อยๆเลยนะครับแต่ถ้าใครอยากกินแบบเข้มข้นแบบจัดจ้านเขาก็จะมีพริกหม่าล่าแยกมาให้นะครับแล้วก็จะมีน้ำจิ้มแจ่วน้ำจิ้มพริกคั่วถั่วให้เปลี่ยนรสชาติด้วยนะครับเมนูหม่าล่าเสียบไม้ของที่ร้านนี้จะบอกว่าเขามีให้เลือกทานเยอะมากๆเลยนะครับน่าจะ 30 เมนูบวกๆเลยนะวันนี้ทางร้านเขาก็จัดมาให้ผมแบบค้ากันเลยนะครับผมมีทั้งชอบบ้างไม่ชอบบ้างแต่ก็ต้องกินให้หมดนะครับเมนูที่ผมรู้สึกชอบที่สุดในคลิปนี้ก็น่าจะเป็น3ชั้นพันเห็ดนะครับรองลงมาก็จะเป็น3ชั้นพันกุ้ยช่ายนะครับและเพื่อนๆล่ะครับเวลากินหม่าล่าชอบกินเมนูอะไรที่สุดและเคยกินกันได้สูงสุดกันกี่ไม้คอมเมนต์มาขิงกันหน่อยนะครับอัปเดตสถานการณ์กันต่อนะครับตอนนี้ก็ผ่านเวลาไป 20 กว่านาทีแล้วนะครับก็กินได้ประมาณ 70 ไม้แล้วนะก็เริ่มมีการตึงๆแล้วเหมือนกันนะครับและอุปสรรคของวันนี้นอกจากปริมาณที่มันเยอะแล้วนะครับต้องต่อสู้กับความเมื่อยกรามด้วยนะครับเพราะว่ามันมีหลายเมนูที่ต้องเคี้ยวเยอะมากๆนะครับช่วงหลังๆก็เริ่มงองแงเริ่มกินช้าลงนะครับแต่ก็พยายามลุยกันต่อ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณทางร้านเจ้าชาย BBQ มากๆนะครับที่ท้าผมมาทำให้ได้กินหม่าล่าอร่อยๆได้ฝึกฝน skill การกินจุนะครับได้รู้ว่าหม่าล่า100 ไม้ก็อิ่มเหมือนกันนะครับเพื่อนๆคนไหนชอบกินอาหารสไตล์จีนหม่าล่า10 ไม้ที่ร้านนี้เริ่มต้นไม้ละ7 บาทก็ลองมาจัดกันได้เลยนะครับที่ร้านเจ้าชาย BBQ จะอยู่แถวพันนกตัดใหม่ตลิ่งชันนะครับแล้ววันนี้ผมก็ทำ challenge หม่าล่า100 ไม้ได้สำเร็จนะครับใช้เวลาไปทั้งหมด 38 นาทีอิ่มประมาณ 70%นะครับก็ไม่พลาดที่จะลองสั่งเมนูอื่นมาลองชิมนะครับหอยนางรมย่างนี่คือยังเด็ดนะครับปลาหมึกย่างตัวใหญ่ก็มีนะครับหรือจะพวกส้มตำก็แซ่บมากๆ